นี่ล่ะ
เอาเบิงลูกเบิงเต้าใช่ไหม
เออ
ลูกชายเจ้าเป็นไงน่ะ นี่นอนนอนแงกนี่
เออ ว่าบอก หมอเป่ามาให้เป่าให้แล้วแต่ว่าเพิ่นสิมาบ่บอกว่าอยู่ใต้คลองน้ำเด้อลงไปหันหาจะข้าวแน่ข่อยสิถ่ายหันนะ
อืม อืม อืมแสดงว่าหมอเป่ามาเป่าได้ไม่เกี่ยวกับเข้าพรรษาเนอะพ่อเนาะ
บ่ได้เกี่ยวเพิ่นเป่าอยู่ตลอด
อืม อืมเนาะ
ว่าแต่มีคนเป็นแล้วเพิ่นสิเป่าเลย
กลัวมันหลบในเนอะพ่อเนาะ นี่
เพราะว่าต้องเป่า คันไปกินยาก็บ่เซาเพราะกินจนพอแห้งแล้ว
ใช่ กินก็บ่หาย
กินบ่เซาว่าหยังเลยคันโรคกัน
เออ
คันสิเซาเซาย้อนเป่า
จอนเป่า
เลาะไปนึ่งไปวัดก็บ่ต้องไปเด้อ
เออห้ามไปวัด
เพราะว่า
ใช่เมื่อวานเนี่ย
ไปบ่ได้
เขามีอะไรมาห้ามมั่งพ่อไอ้โรคงูสวัสด์เนี่ย
เขาบ่ให้ไปวัดท่านละ
ห้าม ห้ามไปวัดห้ามกินของแสลง
แนวหนึ่งคือ บ่ต้องไปบีบมัน
บ่ต้องไปบีบไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปบายแต่ทายาได้อยู่
มันสิแตกของมันเองดอก
มันจะแตก
มันออกฮ้อนออกร้อนหุ่นเอง
ร้อนลนบ่อ้ายร้อนบ่
มันเป็นออกฮ้อนเป็นรถบ่คันดอกเป็นออกฮ้อนคือจัง
<laughs> นอน นอน มันหอกปวดแสบปวดร้อน
แสบแสบขึ้นมา
นาพ่อเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ฮะ
นาพ่อนั่น
เฮ้ย นั่นดิเลี้ยวลงไปเห็นแล้วนี่
ขาวโพลน
ขาวเลยสีขาว
ทำไมแล้วมันจะกู้มันคืนได้บ่ล่ะ
บ่ สั่นหัวแล้ว
โอ้ หมดไปเท่าไหร่
มันก็หมดบ่หลายดอก
เออน่าสงสารอุตส่าห์ไปดูทุกวันไปเป่งน้ำทุกวัน
ดันตายอยู่ 2-3 มื้อพุ่นแล้วนอนช่วงคักๆมื้อเช้าก็ลงไปเอารถไถนาขึ้นมานี่
เหรอ อ๋อ แล้ว พ่อจะยอมแพ้มันไหมปลูกต่อไหม
บ่เฮ็ด
เอี่ยงนะบ่ต้องไปยอมแพ้มันปลูกต่อ
ปีหน้าปังเฮ็ดไหม
อ๋อนาปังถึงเฮ็ดไหม
มันเฮ็ดบ่ทันแล้ว
อ๋อมันบ่ทัน
มันเป็นแอ่งแหล่งน้ำเด้หมู่หั่น
เออแล้วมันจะไม่ทันคนอื่นใช่ไหมพ่อ
ผู้อื่นกันซุ่มถ่วมกันก็บ่ทันคือกัน
ข้างล่างโดนหมดเลยทุกแปลงเลย
ที่เพียเห็นบ่โน่นๆนี่มองนี่ยังเป็นขาวๆเห็นน้ำอยู่นี่
แมน
น้ำมันขึ้นมา
นู่นนู่น FC น้ำขึ้นมานู่นเลย แล้วน้ำเดี๋ยวแถวนี้อ่ะพ่อให้หนูมาอยู่เนี่ยน้ำมันจะท่วมบ้านหนูปะเนี่ย
มันบ่ท่วม
<laughs> มันบ่ท่วมหรือมันท่วม
นั่นท่วม
อ๋อมันท่วมแค่นี้แค่นากล้วย
นี่ นี่ไหมนี่ไหมให้นี่ไหม
อ๋อให้นี่ให้ที่เป็นหลุมๆนี่
ให้นี่มันสิท่วมฮอดนี้
เออ
มองนี้
เออ
แค่คันแท้ก็ยังขึ้นยาก
อ๋อคันแท้ก็ขึ้นยากโอ้
เพราะว่า
รอดตาย
น้ำมันสิบ่ได้ขึ้นมา
เออเอฟ
เพราะว่าเต็มถุงพอกันลงมานี่เนาะทางนี้สมัยนั้นมันน้ำท่วมนะปี54
เออ เออ เรามาอยู่ตรงนี้กัน
พอก็ลงไปนี้
เออ
ลงไปหาเถียงนานี่
เออ
ย่างลงไปน้ำได้
อืม
ห้องน้ำบ่มี
อ๋อห้องน้ำบ่มี
เขาป้าม่วง
<laughs> อ๋อแต่วันเนี้ยเขารู้แน่ป่ามะม่วงเนี่ยใส่ปุ๋ย
ป่ามะม่วงกลน
<laughs> ใส่ปุ๋ยป่ามะม่วง
ใส่มะม่วงเลยใส่ปุ๋ยป่ามะม่วง
ใส่ปุ๋ยป่ามะม่วงเออหนูได้สบายใจมี FC หลายคนแล้วพี่นัทขอนแก่นมันขึ้นชื่อว่าน้ำท่วมเนาะแล้วเราถมมาสูงขนาดนี้เนาะมันคงไม่มาหรอกพ่อเนาะ
แต่ว่าขน้ำท่วมมันก็มันแล่นได้ออกแล้วนี่ทางนี่เขาก็เสริมขึ้นไม่แล้วถนนนี่
เออ เออเออมันบ่เข้าบ้านเราแล้ว
บ่อนเข้าบ้านอยู่น้ำ
เข้าบ้านพ่อ
เออเข้าบ้านอยู่ทั้งบ้านแต่ว่ามันถือว่าทะลุคลองออกมาเขาเสริมคลองขึ้นมาสูงเลยนี่แต่กี้มันต่ำกว่าด้านทางนี้
อ๋อ อ๋อถนนมันต่ำ
เดี๋ยวเขาเสริมขึ้นพูดอ่ะเสริมมาตั้งแต่บ้านน้องข้าวพุ่น
อืม อืม อืม
เสริมมาลงมาเขาเฮ็ด
ถนนสูงแล้วเราปลอดภัย
ไปฮอดพุ่นตะบ้านบึงบ้านทักแก่พุ่น
อืม เออนี่เนี่ยฟังจากพ่อจันเด้อคนเก่าคนแก่เด้อ
บ้านมันสิบ่ได้ท่วมมันสิไปท่วม
อืม
หม่องตะหน้าท่วมตะหน้าหม่องต่ำๆนี่แหละมันท่วมลงไป
อืม
หม่องนี้สิได้เกี่ยวเข้าจากนี่ขึ้นไป
แม่น
จากล็อกนี่ขึ้นไป
อืม
ได้เกี่ยวนั่นก็ล็อกนั่นก็ได้เกี่ยว
โอ้เดี๋ยวเนาะพ่อข้าวมันจะออกรวงเดือนไหนนะจำไม่ได้แล้ว
เดือนพฤศจิกา
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะสีเหลืองทองหมดทั้งเนาะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปจับปลาเนี่ยในเนี้ยมีปลาบ่ล่ะพ่อเอ้ย
หม่องนี้บ่ใครมีป่าดอก
เออมองบ้านพ่อก็มี
ของพ่อมันจึงมี
อืมเออ
ลงต่ำป่าที่มีแต่ว่าเขาเจ้าบ่ใส่เขาเจ้าปล่อยออกลงไป
หนูอยากให้พ่อจันพาไปจับปลา FC แต่พ่อจันไม่ว่างตอนเนี้ย
บ่ไปบ่ได้ดอกจับปลาที่มือระยะนี้น้ำ
น้ำไหล
เยอะน้ำเยอะมันจับบ่ได้
น้ำไหล
นอกจากใส่ด่างใส่ม่อง
วันนั้นน่ะที่พา FC ไปตรงนั้นน่ะคือหมดแล้วพ่อจันไม่เหลืออะไรแล้วที่ไปซ่อมไปแซมไปเสริมถอดใจแล้วใช่ไหม
เอารถขึ้นมาแล้วถอดใจตัวเห็นว่า
ถอดใจแล้ว <laughs> บ่เอาแล้วเหนื่อยตั้งหลายวัน
เพิ่นอันพวนลุงพ่อง
เออ
โจกีตุ่มปั้นคันแท้มึงจากรถจอดอยู่นั่น
เออ
รถค่อยเล็กจอดนั่นมา
เออ
ขึ้นมาฮอดพี่
เออ
ล้นอย่างนี้น้ำเพียงพี่แล้วนี่
โอ
เพียง้เพ่งหัวเข่าพี่
เพียงหัวเข่าบ่ไหวแล้ว
โอ้ ยว่าจังเนาะ
แล้ววันนี้มันก็จะตกมาอีกพ่อดูวิแวว
<coughs> พอได้ลงเอารถเขาเจ้าขึ้นมาไว้แล้วมื้อเช้า
เออ เลยบ่เอาแล้ว
เอารถขึ้นมาไว้แล้วแล้วหารถ
นี่แต่พ่อจานยังมีนานอยู่ที่ตรงนี้อีกตรงนี้กี่ไร่ที่เหลืออยู่นี่
ยังเหลือ อยู่ เดี๋ยวสี่แปลงสองงาน
สี่แปลงสองงาน
4 ไร่สองงาน
สี่ไร่สองงานโอ้ยได้ข้าวหลาย FC เดี๋ยวไปขอข้าวลุงจันกิน
แต่ว่ามองว่าไปเฮ็ดกันหน้าโคกผมบ่ไปเฮ็ดที่ข้านไปเขาปลูกมันเขาเศร้าปลูกมันอยู่
นาโคกหนูว่านาที่นี่สวยกว่านาโคก มันเขียว
หน้าโคกพ่อกับมันก็ สวยคือกันทั้ง วันบ่ไกลกันในกับคลองท่านประธานก็ได้
นะ นั่นนะพ่อดูที่มันมืดไม้เลยเห็นบนน่ะ
ว่าพี่มันมาทางพี่
พ่อ นี่มันมาทางพี่รอดบ่หลับบ่รอดแล้ว
ผมว่าคำว่านมื้อนั้นมันก็มาทางนี้แหละแห้ง
โอ้ย สาดเข้ามานี่หมดเลย เดี๋ยวต้อง
มื้อวานมาทางนี้มื้อวานช่วงนึงมาทางนี้
ใช่ เออมาหลายทิศหลายทางถ้ามาอันนี้ก็เอานี้ลง
เพราะว่าพายุมันมาสองก้อนสองลูกเลย
ใช่แม่นพ่อ
วันที่14มื้อนี้วันที่13ติ
นี่ดูข้างในนี่เท่เด้เนี่ย FC ถามหาพ่อจันนี่ไปไหนนี่หัวยุ่งหัวหยองหัวฟูอยู่เนี่ย
บ่ท่านไปตัดผมจักเทียเลยยากทั้งเฮ็ดหน้า
<laughs> หล่อแล้วเราต้องหล่อแบบธรรมชาติพ่อจันเนี่ยเราหล่อแบบธรรมชาตินี่ นี่
ส่ำนี้ก็ พออยู่อยู่ดอกถึงว่าเขา
พออยู่เลย
ถึงว่าพูดรอคักดอก
เออมีแค่มีนาเป็นร้อยไร่ก็พอแล้วเนาะ
บ่พอลอยไรดอกแค่
เออ
บ่ 10 กว่าไร่
ไอ้ปูนปั้ นยายดูอยู่อะเนี่ย ปูนปั้นอะ ไอเสือ
ยาย
ไอเสือยิ้มยาก <laughs> บ่ยิ้ม บ่ปาก อีนิ่ง เออ
ลองบ่ยิ้มซะติ คันได้อยู่เฮียนยิ้ม บอกยิ้ม ยิ้มก็ยิ้ม สาธุก็สาธุ
เออ โอ้ย อ่ะ ยังไม่คุ้น ยังไม่คุ้น เขายังไม่คุ้น
ไปเมื่อวานนี่ไปพ้ออันยายบันทอน มาพ้อกันอยู่ดูโฮม ยกมือหวัดดีจ้าพุ่นแล้ว
เอ้ย น่ารักเด้
แม่ข้าแต่อยู่สิมาจับของอยู่สิ อุ้มใส่ แล้วเขาใส่อีหยังอยู่หน้า
ใส่หน้าอก
เขาอีหยังเขาเอิ้น
เป้ เป้
เขาเอิ้นอีหยังนั่น
เป้ เป้เด็ก
บ่อีหยังบุ เขาเอิ้นชื่อมัน
ปั้น ปูนปั้นบ่
เขาใส่ไว้ เขาแขวนคอไว้ หวัดดียายบันทอน บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเด้ อย่าพัดยก หวัดดีจ้าทันทีเลย
เอ้ย
โอ้ย
เด็กหน้าเป็นเด้เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่คนอยากอุ้มอยากนั่นมัน
เดี๋ยวพ่อจันต้องเอามาลงมานี่บ่อยๆ
มันมา
ได้ซีกัน มันเละ
เพราะว่าที่เว้าติมันย่างเป็นก่อน
หนูให้มันย่างก่อน มันวิ่งลงมานานเนี่ย
ใส่ แนวใส่รถมาใส่ มันนั่งกลับออกมา
มันไปไหนไม่ได้ยังเล็กอยู่
โอ้ หนา
อีหยังมาขายพ่อ ขอบคุณพ่อจันเด้อนะคะ ที่มาเยี่ยมเด้อ อ่ะ หวัดดี บอกบ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย สวัสดีครับ